ลูกค้าสักครู่นะคะใจเย็นๆนะคะ
ร้อยแปดสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะรับมาสองร้อยนะคะ ยี่สิบบาทเงินทอนค่ะ
อ่า โค้ชเข้มกลับบ้านนี่รับน้ำแข็งด้วยไหมครับรับครับรับนะครับ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นลูกน้องค่ะพี่ขอคุยกันได้ไหมถ้าคุยเน็ตได้ เอา ใช่
อันนี้ ไม่มีหนวดนี่คืออะไร
ละอ่อนค่ะ
virgin
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะไม่มีหนวดนี่คือละอ่อนนะครับผมก็ไปผมก็จะพยายามเปลี่ยนชื่อครับเป็น virgin <laughs> เราก็มาดูนะครับท่านผู้ชมนะช่องปั่นป่วน channel นะครับก็อย่างนี้แหละมาแบบ มาแบบเขาตั้งร้านมาดูเบื้องหลังอย่างนี้แหละปั่นป่วน channel ไม่งั้นมันไม่สมชื่อช่องปั่นป่วน channel นะครับนี่ กำลังเริ่มใส่ถุงมือกันเลยนะครับ แล้วก็แก้วนะท่านผู้ชมแก้วก็มีโลโก้นะนี่ท่านผู้ชมนี่ โลโก้ ร้านไอ้ต้นนะ ไอ้ต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่าพี่ต้นปีนี้เขาประมาณสามสิบเลยครับ
โอ้ประมาณสามสิบอันนี้รูปสมัยเรียนเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับเป็นรูปสมัยพี่มัธยมครับ
เรียนมัธยมเลยนะโอ้โหขายดีจริงๆนะตรงนี้ก็อยู่นะครับท่านผู้ชมนี่
โทษนะครับ
เปิดไฟแล้วนะยังไม่มืดแต่เปิดไฟเพื่อความสวยงามนะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยเป็นใต้สะพานตลาดพลูเลยนะครับ โอ้โหจัดร้านเนี่ยนะเป็นถังน้ำมันนะสองร้อยลิตรแล้วก็มาทำเป็น อ่าลูกค้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาเป็นสามระดับเลยนะครับ ได้ครับ
คนแรกเลยนะ กี่แก้วครับคนแรกเนี่ย
สามแก้ว
สามเลยนะคนแรก นี่นะต้องมีถ้วยตวง โอ้โห นี่วางกันอย่างนี้เลยนะ คืออะไรครับสามอันเนี่ยมัน
อ่าเป็นเป็นการวัดระดับครับเป็นการตวงครับ
ตวงระดับ
ใช่ครับรสชาติมันออกมาแต่ละแก้วรสชาติจะเหมือนกัน
คือคืออันเล็กนี่ก็คือ
เป็นละอ่อนครับผม
ละอ่อน
ใช่ครับ
โอ้ละอ่อน
อ่าถ้าเป็นตัวกลางเนี่ยจะเป็นเข้มครับถ้าเป็นตัวเล็กจะเป็นโคตรเข้ม
ละอ่อนกับ virgin เหมือนกันไหม
อ่าคล้ายๆกันนะพี่
คล้ายๆกันเลย
<laughs> มันจะมันเป็นตัวเริ่มต้นนะพี่
อ๋อตัวเริ่มต้นนะนี่
ทานมันจะเป็นตัวที่ทานง่ายที่สุดครับ
อันนี้ละอ่อนใส่กันนะ virgin แล้วกันนะเอออันนี้ก็เป็นกลางใช่ไหม
เป็นเข้มครับตัวนี้
เป็นเข้ม
ใช่ครับ
แล้วแล้วอันใหญ่นี่อะไรที่กำลังใส่นะ
จะเป็นโคตรเข้มครับพี่
โคตรเข้ม
สำหรับคนที่ชอบทานแบบ feel แบบ dark โกโก้อะไรเงี้ยพี่เป็นแบบเข้มเข้มหน่อยตัวนี้
อ๋อ แล้วเรา on top ด้วยอะไรเนี่ย
อ่าจะราดด้วยนมครับ
นมใช่ไหม
ใช่ครับ
นมอะไรเนี่ยนมแพะหรือนมวัวเนี่ย
อ่า นมสดครับ
นมสูตรสูตรสูตรเรา
ใช่ครับ
เออนะ แต่
มันก็จะจะให้ความเข้ม
แต่การตวงนมเนี่ยเราใช้อะไรอันไหนตวงสามอันเนี่ย
อ่าจะใช้เป็นตัวนี้ครับ
ใช้ตัวกลางตวง
ใช่ครับ
กี่ครั้งครับเนี่ย
อ่ามันก็จะแบ่งไปตามตามระดับความเข้มของโกโก้
อ๋อตามระดับนะครับเนี่ย ตั้งก็
ถ้าอยากเข้มมากผมก็จะใส่แค่ตวงเดียวเนี่ยครับ
อ๋อ แล้ว
ก็จะได้ feel แบบเป็น feel ของโกโก้ที่เยอะขึ้น
แล้วตั้งแต่ขาย ครับผมตั้งแต่ขายมาตัวไหนขายดีสุดครับเนี่ย
อ่าจะเป็นตัวกลางครับ
ตัวกลางนะ
ใช่ครับ
ขายราคาเท่ากันไหมสามตัวเนี่ย
อ่าเท่ากันครับพี่ราคาสี่สิบห้าบาทเท่ากันหมดครับ
อ๋อ สี่สิบห้าบาทเท่ากันหมด
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าชอบรสชาติทานแบบทานแบบไหนอะพี่
อ๋อ
เข้มมากเข้มน้อยหรือว่าชอบรสกลางๆอะไรเงี้ยครับ
พี่ว่าพี่มาสายผมก็มาสายแล้วผมจะได้กินยังไงวะเนี่ย
<chuckles>
<laughs> เออ
นี่ใส่รวมกันได้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องรอคิวนะครับรอคิว
อ่อนกับเข้มผมใส่รวมกันนะครับ
นี่ โอ้สวยงามนะวิธีการทำนี่ก็ละมุนละเมียดด้วยนะครับ นี่นะ
นี่ครับ
ลูกลูกค้าเคยมาซื้อไหมครับ ไม่เคยมาจากไหนครับเนี่ย แถวๆนี้นะ มีหน้าได้คิวแรกนะครับ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะเลยนะคะได้ค่ะ ลูกค้าที่มาใหม่ต่อคิวได้นะคะ ได้ค่ะทางร้านมีคนละครึ่งมีโอนจ่ายได้ค่ะ
เก้าเก้าสองสองห้าเลื่อนแบก มาด้านหลังสักครู่นะครับ
สักครู่นะคะลูกค้า
พ่อค้าแม่ค้านี่พูดเพราะด้วยนะขอท่านผู้ชม
แบบมันโหลดนาน <laughs> ค่ะลูกค้า
เพิ่งเปิดแอปอาจจะโหลดนานนิดนึงพี่พอดีมันต้องเปิด
แป๊บนึงนะคะ
จี พี เอส ด้วย
จะใช้
ครับ
ห้าโมงค่ะลูกใช่ค่ะเปิดห้าโมงถึงสี่ทุ่ม
เข้มสอง เป็นทานเลยนะครับพี่
ใส่ถุงนะคะ ลูกค้าท่านใดมีเหรียญหยิบเหรียญให้แม่ค้าได้เลยนะคะ ที่บัตรครับเข้าไม่ได้ค่ะ
มันเข้าไม่ได้ เผ็ด dark เหรอ ลองเดี๋ยวลองเปิดแอปหน่อย เผ็ดอยู่
ไม่
โคตรเข้มที่ทานเลยหรือเปล่า
โคตรเข้มค่ะ
แต่ว่าตัวเข้มนี่ไม่รับน้ำแข็ง
ไม่รับน้ำแข็ง ขอบคุณมากนะคะแล้วก็เอาโคตรเข้มใส่น้ำแข็งแก้ว
ได้
สาม สามแก้ว เออเออแค่นี้ก่อนคิวฉันแล้ว
ลูกค้าล้นทะลักเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะฟุตบาทไม่มีที่ยืนแล้วนะครับ ถนนนะ ก็ต้องไปเคลียร์กันเลยนะครับ รถเข้ารถออกก็ตอนนี้ก็ ฝูงชนเลยนะครับขนาดนี้เลยนะครับ
รอสักครู่นะคะ
นี่ โกโก้นะมีอะไรดีอะไรเด็ดกันแน่นะร้านนี้นะครับ
ลูกค้ามาเลยนะคะ ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณนะคะ
ครับ โคตรเข้มเอากลับบ้านสามเข้มกลับบ้านสามแก้วนะครับได้ครับเอาน้ำแข็งไหมครับ ครับระวังรถด้านหลังนะครับ
ลูกค้ารบกวนขึ้นด้านบนนะคะระวังรถเฉี่ยวชนนะคะลูกค้า
ตอนนี้ก็จัดคิวจราจรกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อยู่หัวมุมพอดีนะครับ ลูกค้าก็มาเซลฟี่มาถ่ายร้านนะร้านดีร้านดังเลยนะครับผมท่านผู้ชม
ของลูกค้าสามแก้วร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
ขอน้ำแข็งด้วยนะ
เอ่อผมเพิ่งสังเกตนะพี่ มีหนวดมีเคราก็คือเข้มใช่ไหม
อ่าถ้าเกิดหนวดแบบเคราบางๆเนี่ยจะเป็นเข้มครับแต่ถ้าเกิดเป็นโคตรเข้มเนี่ยจะเคราหนาๆหน่อย
อ๋อ เอ่ออันนี้ขออภัยนะขอโทษนะครับผมนี่
พี่พักขอ ขอแบงค์ร้อยหนึ่ง
อันนี้ ไม่มีหนวดนี่คืออะไร
ละอ่อนค่ะ
virgin
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะไม่มีหนวดนี่คือละอ่อนนะครับผมก็ไปผมก็จะพยายามเปลี่ยนชื่อครับเป็น virgin
ได้ครับอ่ากลับบ้านได้รับน้ำแข็งด้วยไหมพี่
<laughs> นะ แล้วอันนี้ อ๋อ อันนี้ก็มีหนวดมาอีกหน่อยใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่า
เข้มค่ะ
อ่าเข้มครับ
อ๋อนายเข้มเหรอนายเข้มนายเข้มมากนะเนี่ยนะมีหนวดขึ้นมาหน่อยอ่ะเข้มมากนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โห แล้วอันสุดท้ายนี่นะอันสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เลือกกันตามอัธยาศัยเลยนะจะเอาหนวดน้อยหนวดมากหรือไม่มีหนวดนะครับ
ได้ค่ะ
นี่นะท่านผู้ชมนี่ อันนี้คือ อันนี้เคราเลยนะไม่ใช่หนวดนะเนี่ย อ่าอันนี้คือเข้มเลยนะ โอ้โห สุดยอดนะครับผม
เป็นเรื่องของลูกค้าคนที่กลับ
อ่า
บ้านสอง
อ๋อสังเกตเห็นถ้าเป็นน้ำแข็งนี่เราเป็นถุงฟิล์มเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม เขาใส่ใจมากเลยอ่ะ เป็นถุงฟิล์มเลยนะเป็นถุงฟิล์มถุงซิปอ่าซิปล็อกอ่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะก่อนนะเชิญใหม่ค่ะ
นะครับ
ครับกว่าเลย
ได้ค่ะ กลับบ้านสองสามนะคะ
กลับกลับบ้านสอง แกงเดียว ลูกค้ารับรสไหนดีครับ
เอาเข้มหนึ่งค่ะ
เข้มหนึ่งทานเลยนะ
ค่ะ
ดีครับ
เอาโคตรเข้มสองกลับบ้านครับแล้วก็
โคตรเข้มสองกลับบ้าน
เอาเข้มสอง
ได้ครับเป็นโคตรเข้มสองกลับบ้านแล้วแล้วก็เข้มสองทานเลยนะ
ลูกค้าสั่งไว้ว่า สองช่องทางนะคะ เป็นโอนจ่ายก็ได้หรือเป็นเงินสดก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีเหรียญหยิบให้แม่ค้าได้เลยนะคะรบกวนรอสักครู่นะคะแป๊บเดียวนะคะสักครู่ค่ะ
โอเคจ่ายได้นะครับพี่สแกนได้อยู่
แต่แต่ถ้าโอนได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ลูกค้าสักครู่นะคะใจเย็นๆนะคะ
ร้อยแปดสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะรับมาสองร้อยนะคะ ยี่สิบบาทเงินทอนค่ะ
อ่า โค้ดเข้มกลับบ้านนี่รับน้ำแข็งด้วยไหมครับรับครับรับนะครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นลูกน้องค่ะ
พี่ขอคุยกันได้ไหมประตูเนี้ยคือบ้านพี่
โอ้
ใช่ น้อง น้องมีแผนมาขาย น้องมีแผนมาขายตรงนี้อีกไหม งั้นน้องไปคุยกับหัวหน้าร้านให้หน่อย
ได้ค่ะ
ตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
เนี่ยหน้าบ้านพี่วันถ้าพี่เปิดประตูมาห้ามมีหนังขวางหน้าร้าน แล้วบอกก่อนคุยกันดีๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กๆอะพี่ไม่ว่าแล้วแหละว่าเวลาพี่ขับรถผ่านรถพี่เห็นมีนั่งหลังบ้านพี่ด้วยแล้วทีเนี้ย ได้ค่ะเดี๋ยวคุย ใช่นั่นแหละน้องอาจจะพูดถึงตรงเนี้ยเจ้าของบ้านตรงเนี้ย แล้วบ้านเนี้ยเขาฝากพี่ทำแกงเขาก็กลับไป ใช่ ไม่ไม่ไม่ว่ากันเข้าใจว่าคุณค้าขายแหละแต่แบบมาบอกก่อน อืมขาย
ขอบคุณมากนะคะค่ะน่าเช่นเลยค่ะ นี่สองแก้วใช่ไหมคะ
ใช่
สองแก้ว
อันนี้คือกลับบ้านใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเป็นแบบกลับบ้านครับแบบ
อ่า นะฮะก็อย่างนี้แล้วก็ไปเอาน้ำแข็งใส่
เหลือเหลือคนเดียว
ถ้าใครบ้านไกลก็น้ำแข็งละลายก็ไปซื้อใส่เอาเอง
<laughs> อยู่น้ำแข็งอยู่ได้อยู่ครับพี่ถ้าระยะไม่ไกลมาก
<laughs> นะ โอ้น้ำแข็งอยู่ได้นะ อ่านะ
พี่รับเป็นรถไหนดีครับ
อันนี้หนึ่งแก้วค่ะ
เข้มสามทานเลยนะ แยกหนึ่ง ทานเลยสองนะพี่
อันนี้เอากลับบ้านนะครับ แล้วน้ำแข็งเขานะก็จะใส่เป็นซิปล็อกนะครับแบบที่บอกครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ถุงหนังยางมัดด้วยนะถุงอย่างดีนะนี่นะทำเนี่ยให้ดูถุงหน่อยดูถุงหน่อยนี่นะครับ โอ้โหสวยงามสวยงามรายละเอียด
เก้าสิบบาทรับมาหนึ่งร้อยนะคะ
ครบทุกเม็ดเลยนะท่านผู้ชมร้านนี้นะฮะ โกโก้นะป้ายนะ
จ่ายเงินขอบคุณมากค่ะ
สี่สิบห้าบาทนะครับผม นี่นะฮะ
ลูกค้ารบกวนรอค่ะเดี๋ยวลูกค้ารบกวนรอสักครู่นะคะ
มีความเข้มสามระดับนะและอ่อนเข้มโคตรเข้มนะร้านไอ้ต้นนะโกโก้นะครับ
ไม่เติมนมไม่หมด ไม่มีแก นี่เราต้องแข่งไหมครับแยก
ต้องดูรูปต้อง โอ้นี่โกโก้เราเตรียมมาเป็นแกลลอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
กี่แกลลอนแบบเนี้ย
หลายแกลลอนค่ะวันหนึ่ง
เหรอ อันนี้มันกี่ลิตรเนี่ย
หกพันค่ะหกพันมิลลิลิตร
หกพันมิลลิลิตรก็
เพราะว่ามีคนคนกินอะไรอะไรไหนไม่เคยเอา
โอ้ไม่รู้อะท่านผู้ชมไปคิดตัวเองนะผมตกเลข <laughs> นี่นะแล้วนมในนี้ล่ะครับนม
นมเป็นสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
อ๋อสูตรพิเศษของทางร้านนะนี่ ถ้ากินเปล่าๆมันมีรสชาติแบบไหนครับนมมันเนี้ย
หวานมันค่ะ
หวานมันนะ
ใช่ค่ะ
มีลูกค้าสั่งนมเปล่าๆมีไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นโกโก้
ใช่
เนี่ย
กลางดี เข้มสอง โกโก้กลาง ได้ครับ
ตอนนี้ก็ เข้าไปใกล้ๆร้านนี่ก็ยุ่งยากนิดหนึ่งนะว่าตอนนี้ยุ่งอยู่นะ พ่อค้าแม่ค้านะครับก็ ขาย ไม่หยุดเลยนะลูกค้ารอคิวเยอะมาก มีทุกเพศทุกวัยเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยสายหวานเนี่ยชอบจริงๆนะอันนี้นะเป็นโกโก้ ครับผมมันก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้าน โกโก้ไอ้ต้นนี่นะก็อยู่ที่ตลาดพลูนี่นะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมอย่างสูงนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับติดตามชมช่องปั่นป่วนchannel ไปเรื่อยๆนะครับมีร้านดีร้านเด็ดร้านดังๆที่ไหนหรือว่าร้านที่ไหนน่าสนใจนะครับช่องปั่นป่วนchannel ก็จะสรรหาและนำมาฝากท่านผู้ชมสม่ำเสมอนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมปั่นป่วนchannel นะครับผมบ๊ายบายครับ